มาดูนะคะ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 18 ประกอบนะคะ เราใช้หนังสือที่เรามีอยู่ประกอบได้เลยนะคะ การเปรียบเทียบแล้วก็เรียงลำดับจำนวนเป็นยังไงนะคะ วันก่อนคุณครูก็ได้ส่งลิงก์ให้นักเรียนดูกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสรุปองค์ความรู้นะคะ สรุปบทเรียนเรื่องนี้ให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ เราสามารถที่จะเปรียบเทียบเลขโดดนะคะ ในหลักซ้ายสุดก่อน ซ้ายสุดอยู่ทางไหนลูก อย่างเช่นนี่เขาเปรียบเทียบระหว่างกาแฟดิบแล้วก็ลิ้นจี่ กาแฟดิบมีอยู่เท่าไหร่ลูก 449,708 กิโลกรัม ลิ้นจี่เท่าไหร่คะ 9,897,804 กิโลกรัม ให้เราเปรียบเทียบเลขโดดซ้ายสุดมาก่อน อันนี้ง่ายเลย เพราะว่าจำนวนหลักมันไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหม กาแฟดิบ 6 หลักก็คือมีแค่หลักแสน ส่วนลิ้นจี่นั้นมีตั้ง 7 หลักหรือว่าถึงหลักล้าน เราสามารถบอกได้เลยไหมลูก บอกได้เลยว่ากาแฟดิบนั้นน้อยกว่าลิ้นจี่นะคะ นี่ไง เปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายสุดก่อนนะคะ 4 ตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักแสนมันก็มีค่า 4 แสน ส่วน 9 ตัวนี้อยู่ในเลขโดดซ้ายสุดนะคะ เป็น 9 ก็มีค่า 9 ล้าน เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลย 449,708 น้อยกว่า 9,897,804 นะคะ เราก็เขียนแทนสัญลักษณ์แบบนี้ได้เลย ก็คือ 4,400 ขอโทษค่ะ 449,708 น้อยกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า ที่คุณครูเคยบอกว่าคุณครูเปรียบมันเสมือนว่าเป็นปากจระเข้ และปากจระเข้อันเนี้ยมันจะชอบอ้าปากมาทางเลขที่มีค่ามาก เมื่อมันอ้าปากมาทางนี้ก็แสดงว่าทางนี้มีค่าน้อยกว่า สัญลักษณ์นี้ก็อ่านว่าน้อยกว่านะคะ 449,708 ก็จะน้อยกว่า 989,000 เอ้ย ขอโทษค่ะ 9,897,804 นั่นเอง หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 9,897,804 มากกว่า 449,708 เราก็เขียนแทนสัญลักษณ์ เครื่องหมายนี้มันก็จะอ้าปากมาทางนี้ ก็คือมากกว่านะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้ อันนี้ในกรณีที่จำนวนหลักมันไม่เท่ากันง่ายหน่อยนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ พิจารณาการเปรียบเทียบปริมาตรการส่งออกลิ้นจี่กับถั่วเหลือง ลิ้นจี่มีเท่าไหร่ลูก อ่านได้ไหมคะ เราอ่านได้แล้วยังพยายามอ่านให้ได้นะคะ ถ้าเรายังอ่านจำนวนไม่ได้เราก็จะ เรียนเรื่องนี้ไม่สนุกนะคะ ลิ้นจี่เท่าไหร่ ถ้าคนไหนที่ยังนับไม่ได้เอาหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน ลิ้นจี่มีอยู่ 9,897,804 กิโลกรัมนะคะ ถั่วเหลือง นี่มันมี 7 หลักเหมือนกันนะคะ 9,317,017 กิโลกรัม เราลองมาเปรียบเทียบคุณครูบอกแล้วว่าให้เราเปรียบเทียบจากหลักซ้ายมาก่อนนะคะ ตัวแรก ตัวนี้ก็ 9 ตัวนี้ก็ 9 9 ล้านเหมือนกัน ต่อไป ถ้าตัวซ้ายสุดเท่ากันให้เราขยับมาตัวถัดไป นะคะ ที่อยู่ด้านขวา ตรงนี้หลักแสนคือเลข 8 หลักแสนตัวนี้คือเลข 3 8 แสนกับ3 แสนอันไหนมากกว่ากันคะ8 แสนมากกว่า หรือที่เราเรียกว่า3 แสนน้อยกว่า ก็สามารถตอบได้เลยว่าลิ้นจี่เป็นยังไงกว่าถั่วเหลือง ลิ้นจี่ก็จะมีค่ามากกว่าถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ นี่เราก็สามารถมาเขียนแทนสัญลักษณ์ได้เลยว่า 9,897,804 มากกว่า 9,317,017 นะคะ นี่คือการเปรียบเทียบ นะคะ เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่านะคะ หรือถ้าเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ 9,317,017 นะคะ น้อยกว่า 9,897,804 นะคะ ตัวนี้มากอ่านว่ามากกว่า ตัวนี้อ่านว่าน้อยกว่า ให้จำไว้เลยว่า ตัวนี้มันจะอ้าปาก ครูจะเปรียบมันว่าปากจระเข้มันจะอ้าปากมาทานเลขที่มีค่ามากเสมอ นะคะ ให้เราจำไว้ ได้ไหมลูกการเปรียบเทียบจำนวนไม่ยากนะคะ แค่ให้เรา ดูหลักของจำนวนให้เป็นนะคะ เปรียบเทียบค่าของแต่ละหลักจากซ้ายจากด้านเปรียบเทียบจากด้านซ้ายมาด้านขวาเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเป็นหลักแสนกับหลักแสนเหมือนกัน เราก็ดูหลักแสนตัวซ้ายสุดก่อนว่าเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันดูหลักถัดไป หลักถัดไปจากหลักแสนก็คือ ที่อยู่ติดกับหลักแสนก็คือหลักหมื่น ถ้าหลักหมื่นเท่ากันอีกเราก็ไปดูในหลักพัน ถ้าหลักพันเท่ากันอีกก็ไปดูในหลักร้อยนะคะ ทำใจเย็นๆ พิจารณาดูให้ดีนะคะ ได้ไหมคะ ต่อไปคุณครูให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนของเราตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ให้เราทำข้อนี้นะคะ มีอยู่2ข้อย่อย นี่ เขียนวงล้อมรอบจำนวนทุกจำนวนที่เมื่อนำมาแทนในช่องสี่เหลี่ยมแล้วทำให้เป็นจริง นี่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ จำนวนใดเมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมปากจระเข้อ้าปากมาทางด้านนี้ แสดงว่าจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนี้จะต้องมากหรือน้อยกว่าตัวนี้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ไงมันอ้าปากมาทางนี้ ปากจระเข้อ้าปากมาทางนี้ แสดงว่าจำนวนด้านนี้จะต้องมากกว่าตัวนี้ เราก็มาเลือกนะคะ จำนวนนี้ใช่ไหม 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 ให้เราลอกลงไปในสมุดนะคะ ตัวไหนที่ใช่ที่จะนำมาใส่ตรงนี้ให้เราวงกลมนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน จำนวนที่เขาให้มาคือ 9,897,804 ปุ๊บ อันนี้อ้าปากมาทางนี้ แสดงว่าจำนวนนี้ต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าทางนี้ เห็นไหมปากจระเข้อ้ามาทางนี้ แสดงว่าตรงนี้ต้องมาก ตรงนี้ต้องน้อย แล้วจำนวนไหนล่ะที่น้อยกว่าจำนวนนี้ในทั้งหมด 4 จำนวนที่เขาให้มานะคะ นักเรียนทำลงไปในสมุดนะลูก 2 ข้อนี้นะคะ ทำนะคะ ตั้งใจนะลูกนะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า